กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมอยู่ผมที่ช่อง TAKEO นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการนะผ่านด่านสำหรับด่านฝันร้ายนะครับผมด่าน หก ถึงด่าน สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับผมก็จะมีรายละเอียดยังไงบ้างไปรับชมกันได้เลยครับอ่าภาพรวม ไอ ดี ก่อนนะครับ ภาพรวม ไอ ดี เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่ฝันร้าย สิบสองขีดหนึ่งแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาแชร์ทีมที่ผมพาผ่านมาได้นะครับผมสำหรับผู้เล่นที่มีตัวละครไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ C ตัวละครไม่สูงเนี่ยเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับว่าประมาณไหนนะ อ่าโอเคก่อนที่เราจะไปรับชมตัวละครที่ใช้ผ่านด่านเนี่ยเดี๋ยวผมขอทำความเข้าใจกับเพื่อนๆก่อนนะครับ อย่างแรกที่เพื่อนๆต้องเข้าใจเนี่ยว่ามันมีผลต่อการผ่านด่านช้าเร็วของเพื่อนๆด้วยเนี่ยนะครับก็คือไอเทมแล้วก็ C ของตัวละครนะครับ เพราะว่าสองอย่างเนี่ยมันจะสอดคล้องกันนะครับผมเริ่มแรกไปดูที่ C ตัวละครนะจะเห็นว่า C ตัวละครเนี่ยถ้า C ตัวละครเราสูงเนี่ยนะครับมันจะได้ความเสียหายคีมาหรือว่าพลังโจมตีต่างๆมานะครับผมโดยหลักๆแล้วเนี่ยถ้าเห็นผลชัดๆเนี่ยมันจะเป็นพวกอัตราคีนะครับผมความเสียหายคีนะครับหรือแม้กระทั่งไอ เอช พี เปอร์เซ็นต์ก็เหมือนกันนะครับผมแล้วมันมีผลยังไงกับไอเทมหรือการผ่านด่านของเพื่อนๆนะมันจะมีผลก็คือถ้า C ตัวละครเราสูงนะครับเราก็จะพึ่งพลังของไอเทมน้อยลงนะอย่างเช่นถ้าตัวละครเนี่ยนะครับมันไปถึง ซี สี่ เนี่ยจะได้อัตราคีมาอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนั่นหมายความว่าไอเทมที่เราใส่ให้ตัวเนี่ยมันก็ไม่ต้องไปใส่ไอเทมที่มันเพิ่มอัตราคีแล้วสามารถไปใส่ไอเทมที่มันเพิ่มความเสียหาย critical ได้เลย หรือไปเพิ่มอัตราจุดอ่อนอะไรเงี้ยนะครับมันก็ทำให้ตัวละครนั้นนะใส่ไอเทมได้ง่ายขึ้นนะครับผมถ้าตัวละครนั้น C สูงนะอย่างเช่นคลายเนี่ยถ้ามัน ซี สี่ เนี่ยเราสามารถถอดไอเทมของคลายออกไปได้เลยนะที่มันเป็นอัตราคีอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าบวกมา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราไปหาออฟความเสียหายคีแล้วก็ได้อัตราคีมาในออฟย่อยเนี่ยเนี่ยมันก็พอจะทำให้อัตราคีใกล้ๆกับเดิมแล้วหรืออาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับตอนนี้นะแล้วมันก็เพิ่มความแรงของตัวละครไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น C ตัวละครกับไอเทมอ่ะมันจะเป็นอะไรที่สอดคล้องกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆมี C ตัวละครที่น้อยเพื่อนๆก็จะต้องพึ่งไอเทมเยอะนะครับเพื่อนๆ C ตัวละครสูงเพื่อนๆก็จะพึ่งความสามารถของไอเทมน้อยลงนะครับหรือสามารถหาไอเทมมาใส่ให้ตัวละครนั้นได้ง่ายขึ้นนะครับแค่นั้นเลยนะครับอันนี้เป็นคร่าวๆทำความเข้าใจกันก่อนนะเรื่อง C ตัวละครกับไอเทมนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวไปลุยกับการผ่านด่านกันเลยครับผม มาที่ด่านหกก่อนนะครับผมด่านหกเนี่ยก็จะเป็น บอสนะน่าจะเป็นด่านน้ำแข็งนะผมได้สามดาวได้ไงวะเนี่ยอ่ะด่านเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีตัวปัญหาก็คือราเนียนะซึ่งมันจะทำให้แช่แข็งเนี่ยอัตราแช่แข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งทีมที่เราจะใช้ในด่านเนี่ยนะครับผมเราสามารถเอาเฟิงเยี่ยนหรือราเนียไปกันแช่แข็งได้เลยนะส่วน wave แรกเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรนะเดี๋ยวผมจัดทีมให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะทีมแรกผมจะใช้เป็นทีมเวทนะอ่านะครับเพราะว่าทีมสองเนี่ยเราต้องเอาเฟิงเยี่ยนเข้าไปนะเพื่อที่จะกันแช่แข็งนะครับผมแล้วทีมสองเนี่ยมันเป็นทีมกายภาพนะครับเฟิงเยี่ยนมันเป็นตัวละครกายภาพนะเนี่ยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆจะใช้ลาเนียเนี่ยลาเนียมันเป็นสายสมดุลนะก็ยังใช้ได้อยู่ดีเพราะคังุระก็ buff ให้สายสมดุลอยู่ดีนะครับเพราะนั้นผมจะเอาเฟิงเยี่ยนเข้าไปนะจะแทนตำแหน่งลีน่านะผมเพราะว่า เราจะเอาบิสกิตไปลดเกาะมันด้วยนะครับผมส่วนทีมแรกเนี่ยเป็นทีมเวทนะไอลีนี่เปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้นะอ่าสำหรับฝันร้ายหกสามสิบเนี่ยผมไม่ได้อัดไว้นะแต่ทีมเวทผมน่าจะประมาณนี้แหละลีน่าจะไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำนะพวกนี้มันไม่มีแช่แข็งอ่ะมีแช่แข็งอ่ะแต่ว่าเราไม่ต้องซีเรียสนะอันเนี้ยเรามันตายง่ายอยู่แล้วไอ้พวกลูกน้องแถวแรกนะเราสามารถเอาตัวไปล้างแช่แข็งก็ได้นะพวกอย่างเงี้ยเนี่ยอันเดซี่มันยืนหน้าก็ได้นะเพราะว่าตัวที่ยืนแถวหน้าป้องกันเพิ่มขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เดซี่มันฮิวแรงตามพลังป้องกันนะครับเนี่ยเนี่ยมี buff เพิ่มพลังป้องกันด้วยแล้วก็ฮิวแรงตามพลังป้องกันก็สามารถเอาเดซี่ไปรับไป buff แช่แข็งได้แต่ทีมโควิดมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอยู่แล้วเพราะว่า ซี ซี มันเยอะนะครับเนี่ยไม่ว่าเป็น stun ของเมลคีหลับของดอนฮีแล้วก็ติดหินของวาเนซ่าเนี่ยนะทีมโควิดมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสำหรับด่านฝันร้ายอยู่แล้วนะครับส่วน C ตัวละครเนี่ยผมต้องพูดถึง C ตัวละครด้วยเพราะว่า C ตัวละครเนี่ยมันมีส่วนสำคัญในการทำให้ตัวละครนั้นๆเก่งขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งของเยอะนะครับอย่างเช่นคายเนี่ยจะเห็นว่าเวลาเวลาเราอัพ C ตัวละครขึ้นไปเนี่ยมันจะได้ เอช พี ได้ stat ต่างๆเพิ่มขึ้นมาเนี่ยซึ่งยกตัวอย่างเป็น C สี่ นะเราจะสามารถถอด item ที่เพิ่มอัตราคีออกไปได้ช่องหนึ่งเลยนะเพราะนั้น C ตัวละครกับ item เนี่ยมันเป็นอะไรที่ต่อเนื่องกันนะครับผมมันจะแบบว่าควบคู่กันไปนะครับถ้า C ตัวละครเราสูงเราก็สามารถหา item ใส่ให้ตัวละครนั้นได้ง่ายขึ้นนะครับมันก็จะ boost status ต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้า C ตัวละครเราต่ำเนี่ยเราก็ต้องพึ่ง item เยอะขึ้นนะซึ่ง item มันก็จะหายากขึ้นเป็นธรรมดานะพวกนั้นนะครับตรงเนี้ยมันก็แล้วแต่ดวงเพื่อนๆด้วยนะถ้าเพื่อนๆเป็นสายฟรีเนี่ยมันก็จะมีตัวละครไม่ค่อยเยอะแบบนี้แหละนะและ item ก็ต้องไปวัดดวงด้วยนะถ้าดวงดีได้ item ดีๆมาไวเนี่ยมันก็จะผ่านได้เร็วนะครับผมถ้าดวงซวยก็จะช้าหน่อยนั้นนะครับด่านหกสามสิบก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้แหละไอทีมแรกอะไม่มีปัญหาอะไรสองตัวฮิวเนี่ยเอาเป็นตัวแท้งตัวอะไรเข้าไปก็ได้อีวานยังได้เลยผมน่าใช้อีวานด้วยมั้งเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับหรือหน้าสี่หลังหนึ่งด้วยครับเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้ประมาณเนี้ยครับทีมเวททีมกายนะครับมันจะมีตัวหลักประมาณสามตัวนะครับเนี่ยส่วนอีกสองตัวที่เหลือของแต่ละทีมอ่ะเราปรับตามสถานการณ์นะครับอันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะโอเคสำหรับด่านต่อไปเป็นเจ็ดสามสิบนะครับผมบันทึกไปผมจะไม่ได้ลงให้ดูนะเพราะมันเสียเวลามากนะกว่าผมจะผ่านมันก็นานอยู่นะครับอ่ะเจ็ดสามสิบก็เหมือนกันเลยได้สามดาวได้ไงวะเนี่ยอ่ะเจ็ดสามสิบมันจะมีอันพวกนี้น่าจะไม่มีอะไรนะอ่ะมีเดทนะเจ็ดสามสิบผมใส่รีโอเข้าไป wave สองแค่นั้นนะครับด่านพวกนี้มันไม่ค่อยยากนะสำหรับผมเท่าที่ผมลองมานะเออใส่แทนเฟิงเยี่ยนนะนะแค่นี้ง่ายๆเลยมันจะมี key สามตัวเหมือนเดิมนะและอีกสองตัวเราจะปรับตามสถานการณ์นะครับเจ็ดสามสิบแบบนี้นะครับผมก็เออไอพวกเนี้ย wave หนึ่งมันไม่ยากอะไรนะจริงๆเรารอแบบเวลาเราจะใส่ debuff อะไรเนี่ยรอไอพวกเนี้ยใช้ skill เนี่ยขจัด debuff ออกไปก่อนก็ได้นะหรือง่ายๆก็ทำให้มันติดหินไปนะครับเนี่ยติด stun ติดหินติดหลับอะไรไปนะตัวพวกมีปัญหานะแค่นี้เลยนะครับเจ็ดสามสิบต่อไปแแปดสามสิบ แปดสามสิบ อ่าแปดสามสิบเนี่ยมันจะเป็นด่านที่ยากแล้วนะครับถ้าตัวละครน้อยเนี่ยมันจะยากเลยเพราะว่าปัญหามันอยู่ที่เจฟครับเจฟมันเพราะนั้นเราต้องมาดู skill เจฟนะครับ skill เจฟเนี่ยมันจะมี stun ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย stun ร้อยเปอร์เซ็นต์นะส่วนไอ้เผาไหม้เนี่ยเผาไหม้มันโอกาสแค่สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเพราะนั้นเราต้องโฟกัสแค่ stun อย่างเดียวก็พอนะ stun ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันต้องใช้ตัวที่กัน stun ทั้งสองทีมนะครับเพราะมัน stun ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะนั้นเราจำเป็นจะต้องมีซีกตัวหนึ่งนะครับใส่เข้าไปทีมหนึ่งนะครับแล้วก็อีวานใส่เข้าไปอีกทีมหนึ่งเนี่ยแบบเนี้ยอันนี้เออเนี่ยอ่ะมันจะเป็นประมาณเนี้ยนะครับคือมันต้องมีตัวกัน stun สองทีมนะครับจริงๆเอาอีวานไปไว้ wave นี้ดีกว่าเพราะว่าไอตัวเวทมันบางนะครับสายเวทมันบางอันเนี้ยแหละครับแล้วก็เอ่อ trick นะครับถ้าทีมหนึ่งทีมไหนมันไม่ผ่านอ่ะผมจำไม่ได้นะผมจะเอาทีมกายภาพมาไว้ทีมแรกแทนนะเอาอันเนี้ยน่าจะเอาทีมกายภาพไว้ทีมแรกนะอันเนี้ยสลับกันได้นะสองทีมเนี้ยมันสลับกันได้มันไม่ได้ซีเรียสนะเพื่อนๆถนัดเล่นแบบไหนก็ลองสลับดูนะมันมีผลด้วยนะครับในการเคลียร์เนี่ยถ้าเราคิดว่าทีมกายภาพเรา damage เคลียร์ wave สองไม่ได้หรือยืนยาวๆไม่ได้เนี่ยก็มาไว้ทีมแรกนะครับผมเพราะว่าไอทีมโควิดอะส่วนใหญ่มันยืนได้นานเนี่ยเพราะว่ามันมีซีซีนะครับเนี่ยพวกเนี้ยซีซีเยอะนะครับทีมกายภาพไม่ค่อยมีนะครับประมาณนี้นะครับส่วนต่อไปนะครับผมเก้าสามสิบ เก้าสามสิบเหมือนจะไม่ยากมั้งถ้าจะไม่ผิดอันเนี้ยได้สามดาวแล้วงงๆแบบงงๆอ่ะเก้าสามสิบอันนี้คล้ายๆเดิมเลยนะเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเราเอาทีมกายภาพไว้ทีมสองนะครับแล้วก็ใส่เฟิงเยี่ยนไปไม่เหมือนเดิมเลยเก้าสามสิบน่าจะไม่ยากนะครับผมผ่านเหมือนผมจะไม่ได้ติดอะไรนะเก้าสามสิบเนี่ยนะครับแล้วทีมแรกก็ทีมแรกไม่ได้มีสถานะอะไรนะก็เคลียร์มันไปเนี่ยไอ้พวกนี้มันบางอยู่แล้วไอ้พวกตัว damage sniper เนี่ยแล้วทีมแรกเราเป็นทีมเวทซีซีเราค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะเพราะนั้นก็จะสบายนะครับเก้าสามสิบหรือถ้าไม่ถนัดก็สลับกันได้นะทีมเวททีมกายเนี่ยสลับทีมหนึ่งทีมสองได้นะ wave หนึ่ง wave สองทดลองตามสะดวกนะตาม ไอ ดี ของเพื่อนๆนะครับโอเคไปที่สิบสามสิบอันนี้น่าจะเริ่มยากแล้วสิบสามสิบเนี่ยจะเนียปะอ่าเนี่ยสิบสามสิบมันเนียนะครับซึ่งด่านสิบสามสิบเนี่ยหลายๆคนเขาจะเอาซีซีไว้ทีมแรกนะแต่ผมผมไม่ไหวนะครับคือทีมกายผมมันเคลียร์ wave สองไม่ได้นะเพราะนั้นผมจะเอาทีมกายมาไว้ทีมแรกนะครับแล้วผมเอาทีมเวทไว้ทีมสองอ่าส่วนทีมเวทผมใช้แบบนี้นะครับทีมกายก็น่าจะประมาณนี้เลยทีมกายเดี๋ยวขอดูกลยุทธ์ก่อนโอเคผมใช้แบบนี้แหละแล้วทีมกายอ่ะมันมันง่ายตรงที่เราลุ้น ซี ซี แค่ตัวเดียวก็คือคังุระนะครับถ้าเนียสองตัวข้างหลังไม่ติดหรือติดตัวเดียวหรืออะไรเงี้ยนะครับมันจะกด reset ได้เลยนะครับคือคังุระเราเนี่ยจะต้องมันมีโอกาสติดหินใช่ไหม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็ลุ้นให้เนียสองตัวมันติดหินนะครับหรือถ้ามันติดตัวเดียวก็รอดูไปก่อนว่ามันจะใช้ skill เพิ่ม cooldown หรือเปล่าถ้ามันไม่ใช้เราก็ลองเล่นต่อไปได้ก็ได้นะครับแต่ถ้ามันติดสองตัวเราก็คือเล่นต่อเลยแต่ถ้ามันไม่ติดสักตัวก็รีได้เลยนะครับมันจะเร็วนะครับวิธีที่ผมใช้เนี่ยมันจะรีเร็วนะครับแล้วถ้ามันติดสองตัวโอกาสชนะมันค่อนข้างสูงแล้วนะครับถ้ามันติดหินสองตัวเนี่ยโอกาสชนะมันค่อนข้างสูงแล้วเราเคลียร์ไม่ยากนะทีมกาย damage มันถึงอยู่แล้วนะครับมันแค่ยืนนานๆไม่ไหวแค่นั้นเองนะครับส่วนไอทีมสองเนี่ยก็ ง่ายนะ เอาลีเข้าไปนะครับ ทีมสองเนี่ยมันหลักๆมันคือพิษสองตัวเนี้ยนะครับ ที่มันจะปล่อย death ให้เรา ตรงนี้เดี๋ยวผมขอพากทับไปนะครับผม พอดีว่าในคลิปเนี่ยผมอัดไปผิดนะครับ ซึ่งไอตัวคิดเนี่ยเราแก้ทางได้ด้วยการเอาลีโอไปใส่นะครับ แค่นั้นเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิป gameplay ให้ดูอีกทีนึงนะ ให้เปิดมาด้วย skill ลีนะล่อเป้ามันไปนะ อันนี้มันไป save อันนั้นอยู่ อ่ะล่อเป้ามันไปแล้วก็ stun นะครับ stun เมลคีเสร็จแล้วเราจะลดเลือดมันเลยนะ เราจะเคลียร์ให้มันไปตายไปทีละตัวนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปตีมันเยอะๆนะครับทำอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยนะ ใส่ stun แล้วก็ไปแปะโควิด แล้วก็ใส่ ซี ซี ไปเรื่อยนะ ทีมเวทมันใส่ ซี ซี สบายอยู่แล้วนะ ซี ซี หลายตัวนะครับ แล้วก็ใช้รีลดเลือดไปเรื่อยนะ cooldown skill มาก็ล่อเป้าแล้วก็ลดเลือดไปเรื่อยนะครับวนอยู่เงี้ยนะแป๊บเดียวก็ผ่านนะครับอ๋อแล้วก็ผมลืมพูดไปนะ ทีมกายภาพเนี่ยมันมีบางด่านนะหก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยที่ผ่านมานะครับบางทีผมใช้ลาเชลเข้าไปนะ เพราะว่าถ้าเราอยาก boost damage ทีมกายภาพอะลาเชลช่วยได้เยอะนะครับ เพราะว่า skill เนี่ยลาเชลทำให้กายภาพเบาบางนะครับเนี่ยเพิ่ม damage ได้โคตรเยอะนะครับลดป้องกันด้วยนี่นะครับ คือกายภาพมันแบบน่าจะทีเดียวหายได้เลยอะนะถ้าแบบตัวเหลือน้อยๆนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากรีบเคลียร์เนี่ยอันนี้สามารถแซมได้เลยนะตั้งแต่ด่านหกเลยนะ เราสามารถแซมลาเชลเข้าไปได้ในทีมกายภาพนะครับส่วนเซตลาเชลที่ผมใช้ก็เป็นเซตบล็อกนะให้มันยืนนานนะครับรวมถึงมัน buff จุดอ่อนด้วยนะทีมกายภาพเราก็จะโอกาสติดจุดอ่อนได้ง่ายขึ้น combo กับบิสกิตอีกนี่นะครับคือ buff พวกเนี้ยแป๊บเดียวหายนะครับมอนแต่ key ของด่านเนี่ยมันคือถ้าด่านสิบเนี่ย key มันคือต้องทำให้เนียสองตัวเนี่ยติดหินหรืออย่างน้อยตัวหนึ่งอะนะครับแล้วก็รอลุ้นเล่นต่อเอาถ้ามันไม่ติดสองตัวเนี่ยก็เตรียมกดรีได้เลยนะครับอันนี้นะด่านสิบน่าจะติดกันเยอะนะเนียปัญหาต้อง cooldown ร้อยยี่สิบวิเนี่ยโดนเบิ้ลไปก็สองร้อยสี่สิบวิรอนับเวลาถอยหลังได้เลยโอเคด่านสิบผ่านไปนะไปด่านสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด สามสิบเนี่ยก็จะมีลูดี้กับอันเนี้ยนะครับซึ่งจริงๆสำหรับผมผมว่าไม่ยากนะ wave สองเนี่ยเพราะว่าเอาทีมโควิดใส่ได้เลยนะส่วน wave แรกเนี่ยมันจะลำบากนะครับเพราะว่ามันจะต้องเคลียร์ให้เร็วๆไม่งั้นมันจะแบบฮิวไปเรื่อยๆอ่ะแต่ทีมกายภาพเรามันยืนได้ไม่ค่อยนานเนี่ยเพราะนั้นเราจะต้องหาตัวที่มันสามารถแบบจีดทีเดียวตายเข้าไปได้ประมาณเนี้ยผมแซมไปประมาณเนี้ยนะครับหรือจะเซอินก็ได้แต่เซอินไม่น่าจะตายปาร์ตคาวยังไม่ตายเลยนะครับปาร์ตคาวมันยังจีดไม่ตายเลยพวกเนี้ยมันถึกจัดนะครับอันนี้มันทีมถึกนะหรือไม่ก็อ่ะไอ wave สองมันมีรีอยู่แล้วไงนะครับเพราะนั้น wave หนึ่งอ่ะผมน่าจะใส่ปาร์ตคาวลงไปมั้งถ้าจะไม่ผิดนะหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเพิ่มตัว ซี ซี เข้าไปนะแล้ว ก็ไม่ก็ลาเชลอ่ะคือเอาง่ายๆให้มันตายเร็วๆอ่ะนะลดเกาะอะไรต่างๆนะให้มันตายเร็วๆนะไอตัว buff พวกอย่างเงี้ยลีน่าอย่างเงี้ยมันว่าไม่ไม่ค่อยไม่ค่อย work เท่าไหร่ผมเพิ่มเป็น damage ไปเลยผมเพิ่มเป็น damage ตรงๆไปเลยเนี่ยอย่างลาเชลนะมันทำ damage ได้ด้วยแล้วก็แปะ debuff ได้ด้วยนะเพราะนั้นผมจะใช้เป็นประมาณนี้นะแล้วก็รูดี้ของฝ่ายมันอะนะมันจะกางโล่นะก็คอยลบ buff นะครับส่วนไอ้รูดี้ของมันมันไม่ได้แบบว่ากัน ซี ซี อะไรนะเราก็ใช้ได้เลยนะครับส่วน wave สองอะทีมโควิดมันยืนได้นานพออยู่แล้วเพราะว่าเอารีไปล่อเป้านะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ สิบเอ็ด สามสิบ นะครับก็เท่านี้เพื่อนๆก็จะสามารถมาฟาร์ม สิบสองขีดหนึ่ง ได้แล้วนะแต่ตัวผมเองเนี่ยไม่สามารถฟาร์มได้ด้วยใครคนเดียวแบกนะครับผมต้องเอาวาเนซ่าหรือ บิสกิตเข้าไปช่วยนะ เพราะอย่างที่แจ้งไปเลยนะครับผมถ้า C ตัวละครเราน้อยเนี่ยเราก็ต้องพึ่งไอเทมเยอะนะครับถ้า C ตัวละครเราเยอะเราก็สามารถพึ่งไอเทมได้น้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นใคร C สองของผมเนี่ยของแบบประมาณเนี่ยนะตีกิลได้ทีละ M อะไรเนี่ยนะครับของไม่พอนะครับผมของไม่พอนะต้องจริงๆเพิ่ม C ไปมันน่าจะต้องแบบไปประมาณ C สี่ อ่ะเอาอัตราคีนะเราได้เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนอัตราคีชิ้นหนึ่งเป็นความเสียหายคีนะครับเนี่ยมันใส่อัตราคีอยู่ชิ้นหนึ่งนะเราเปลี่ยนเป็นความเสียหายคีออฟสวยๆได้เนี่ยมันก็จะแรงกว่านี้นะครับอ๋อผมมี trick เล็กๆน้อยๆนะสำหรับคนที่มีตัวละครน้อยนะครับผมที่ผมใช้นะก็คือใน list ที่เราต้องการเนี่ย list ปรารถนาเนี่ยนะครับตัวไหนที่เราไม่มีเนี่ยนะครับก่อนหน้าเนี่ยนะครับถ้าผมไม่มีตัวไหนอย่างเช่นซีกหรืออะไรเนี่ยพีดำเนี่ยถ้าเราไม่มีตัวไหนเนี่ยเราใส่ลงไปอ่ะส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะมันจะออกตัวที่ผมไม่มีมาก่อนนะครับผมอย่างตัวล่าสุดที่ผมได้เนี่ยผมเพิ่มซีกเข้าไปนะมันก็ออกซีกมาให้เลยนะครับผมแล้วก็ก่อนหน้าเนี่ยผมเพิ่มเบลิก้าเข้าไปนะมันยังไม่มีเบลิก้ามันก็จะได้เบลิก้ามาเลยนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้ว่าอยู่ที่ดวงด้วยหรือเปล่านะแต่ว่าผมใช้เทคนิคเนี่ยนะครับแล้วมันก็ได้ตัวที่ผมไม่มีมาตลอดนะครับประมาณนี้แล้วกันนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับลองไปทดลองกันได้นะอันเนี้ยนะครับก็เทคนิคนี้ไปลองกันแล้วได้ผลยังไงก็มาแชร์กันได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับผมเพราะว่า ไอ ดี แต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับไอเทมที่ drop มาแต่ละคนมันก็แล้วแต่ดวงนะใครได้ไอเทมดีๆฟูๆมาเร็วเนี่ยหรือได้ตัวละครฟูๆแบบตีสูงๆมาโดยเร็วเนี่ยมันก็จะง่ายกว่าคนอื่นนะครับมันก็ไปเร็วกว่านะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก่อนจากกันนะครับช่องสายฟรีของเราไม่มีสปอนเซอร์ร้านเติมเกมนะครับผมเพื่อนๆสามารถเป็นสปอนเซอร์ได้ง่ายๆเพียงกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเท่านี้ก็เพียงพอแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีครับ